อ่ะเอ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 ะเนี่ยว่าหูอูช้างก็เดิน nerf ใช่ไหมแม่งูก็เดิน nerf ไปแล้วกาลาเทียก็เดินแล้วอูช้างก็โดนแล้วมาดูซิว่า main อูช้างอย่างฉันจะทำอะไรจะทำอะไรได้ไหมเฮ้โอเคชาร์จ Infinite เอเวอร์พุ่งไปจังหวะนี้อ้าวโอ้โห รันจวนนี่ไง Perfumer โดนไปหนึ่งครับหนึ่งทีจะมีไปไหนจะคุณ Perfumer นี่ไงมึงหนึ่งทีเอ้ยยูโฟเรียชาร์จนานสิมึงอ่ะ โอ้ได้เพลย์อย่างไวเลยสองเพลย์ได้อ่าวิบริโซมาแล้วครับผมนะจังหวะนี้เอาปีเปอร์มาครับผมนะแล้วก็ perk ที่ใช้เป็น perk เอ่อบนล่างนะครับผมนะเล่นสายไล่ล่าเลยวันนี้เล่นสายไล่ล่าเลยนะฮะจะหนีไปหน่อยนี่ไงมึงโดนไปหนึ่งทีโอเคแล้วนั่นใครนะ ไม่รู้มา Perfumer ไปนั่ง rocket chair กับฉันก่อนนะจ๊ะ Perfumer จ๋าและตรงนั้นมันใครนะเมื่อกี้นะเผยตัวตนออกมาเดี๋ยวนี้นะเห็นไหมเพื่อนมึงถูกนั่งแล้ว ก็ไปเสียงรถด้วยนะครับผมอ่ะปากไปเรียบร้อยแล้วอันนั้นนั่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 นใครว่าเมื่อกี้มองไม่ชัดใส่แว่นอะไรยังมองไม่ชัดอีกโถเอ้ยอันนี้ไงนางเพชรยาเอานี่มึงนางเพชรยาคิดจะมาช่วยเพื่อนงั้นหรือคิดง่ายไปเมืองอ่ะปา Infinite เรวาน่าไปก่อนคิดง่ายไปคิดง่ายไปวิ่งไปโน่นเลยเดี๋ยวฉันกลับไปโอ้โหมาสองคนเลยเหรอสองคนแบบนี้ก็ใช้ซิปเปอร์โซบังคับช่วยกับผมนะสูดเข้าไปสูดเข้าไปสูดเข้าไปลมยากันยุงจะไปไหนครับคุณเพอร์ฟูเมอร์เอาแล้วคนมาช่วยไม่มีไทยเหรอฮัลโหลฮะนางเพชรยาจะมาบ้งฉันเลยไม่มีทางคิดง่ายอุ้ยคิดง่ายไปเมืองขอทักเพลงนะแพทย์สยาแพทย์สยาโอเควิ่งไปนอนแล้วจะไปฮิวเปอร์กูเมอร์ไม่อินไม่อินแล้วนี่มันใครนี่ไม่ไปปั่นเครื่องกันเออ มาเออแล้วตรงนั้นใครว่ามองไม่ชัดเลยปะโถเอ้ยใส่แว่นอยู่ข้างเดียวในหูช้างตะกินนี้แล้วเก้าอี้ตรงนี้ก็นั่งก็เหมือนเก้าอี้ วี ไอ พี เลยจ้ะนั่งก็คือตายไปแล้วแล้วเธอเป็นใคร เธอเป็นใครฉันไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนี่อ๋อ First Officer เหรอใช้ Poseidon Watch แล้วคิดว่าเออจะมีผลกับฉันเลยซิปเปอร์โซสามารถเช็คเอ่อ อ่า Poseidon Watch ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นหาทำกันนะหากเจอต้นเรือเดี๋ยวว่า First Officer นะฮะโอเควิบริโซก็คือโดนไปแล้วครับผมนะแต่ว่ามันไม่ใช่เตือนอ่ะวิบริโซรอบนี้ไม่โดน นั่นนั่นนั่นนี่ไงมึงเอาโหทิ่มเก้าอี้ไปหนึ่งอีไม่เป็นไรฉันมีฉันเลือดไว้สาม Perfumer นี่ไงมึงโดนไปก่อนหนึ่งทีนะคะเออ อ่ะโอเคกว่าเอ่อลาเดฟอร์ดจะหมดโอ้โหฉันวิ่งหาอยู่แทบตายอ่ะนั่งปล่อยมึง โอเค ต่อไปนี้จะเล่าถึงหารอร่อยคืออ่าตรงนั้นสันสันริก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 เหมือนฉันเลยสันไปริมฟนิตเรวนาไปอุ้ยแหลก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ชาร์จมาทีเดียวแหลกเลยส่งใครอยู่กันเยอะละมั้งเนี่ยปักปีเปอร์ไปโอเคเห็นไหมไม่มีใครเลยเหรอ อ่าแต่ตรงนี้มีรอยเท้าแล้วครับผมนะซิฟโซไปอ่าเจอแล้วตรงนี้เป็น First Officer แล้วเหลาจะหนีฉันไปไหนนี่ไงมึงคนละแผลกันเลยอือ ไม่มี Poseidon Watch แล้วใช่ไหมมึงใช้หมดแล้วใช่ไหมเบเกอ่าใช้หมดแล้วก็เตรียมตัวตราไร่เลยนะครับผมนะฮะ อู้จำเป็นต้องเล่นรัวขนาดนี้ไม่ได้อีเซอ้าวยังมีอีกเหรอ Poseidon Watch เนี่ยไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบจ้าอาวิ่งมาทางนี้แล้วมันมี Poseidon Watch Poseidon Watch จะห่างจากร่างจริงอยู่ประมาณสองวินาทีนะครับทุกคนหรือว่าประมาณสองสามเก้านั่นแหละ ก็หากใครไม่แม่นก็ใจเย็นเข้าไว้นะครับผมขี้เกียจเล่นกับมันแล้วตรงนั้นมีเสาซันครับผมนะ ตรงนั้นมีตรันจาอินฟินิตเรวนาไปสวูบฟุบร่างนำสวัสดีนางเพชรสยาหอยฉลาดลบ ทิมไปหนึ่งทีโอเค ร่วงไปอีกแล้วนะจ๊ะนางเพชรสยา มา สำหรับเอ็นชัดเทรแบบนี้โอ้โหมันมีบ้งสามนะมึง มันมีมันมีสาบสามอ่ะเราเราเราจะโดนมันบ้งไหมพยายามอย่าโดนก็เลยกันนะเดี๋ยวหน้ามืดเออ นั่งไปเดี๋ยวจะเพชรยาอ่ะจะมีใครมาช่วยไหมมีติงในตัดขึ้นตรงนี้ อ๋อนั่นมันเทรซี่หรือว่าเมคานิกไม่เป็นไรเรามีเช็ดเลือดไว้ทุกคนเรามีเช็ดเลือดไว้เรากดฟึบแล้วก็ ฟึบนี่ซุปเปอร์โอ้โหเนาะโอเคไม่เป็นไรอ่าเมคานิกเสีย ยูโฟเรียไปแล้ว เราก็ตามนางเพชรยาต่อเลยจะหนีฉันไปไหนไม่ทราบเอออยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนแล้วอ๋อโน่นโน่นอยู่โน่นโอเคแค่นี้ก็หลงแล้วนี่ไงมึงโอ้โหไม่หลงคนด้วยจะหนีฉันไปไหนจะหนีฉันโอ้โหตีอะไรวะเนี่ยจะหนีไปไหนเพชรยอมจะจะดีๆเถอะนางเพชรโอ้โหไม่โดนได้ไงนี่ปกติร่มต้องยาเป็นเม็ดแล้วดิอือ เออแล้วก็ผมลืมบอกนะครับทุกคนนะว่าที่อู่ช้างโดน nerf ก็คือ nerf เรื่อง skill วิบเรโซของเอ่อคุณฟันอูจิวนะครับผมนะเดี๋ยวกดกดหนึ่งทีรอดทิมหน้าไปโอเค ของคุณฟันอูจิวเอ่อวิบเรโซถูก nerf ระยะนะครับผมนะจาก เอ่อจากที่มันกดกดกระดิ่งอะกระดิ่งตอนเนี้ย ไม่ไม่ใช่กระดิ่งตอนที่ปาร่มมันนะเป็นวิบเรโซเอ่อ skill กระดิ่งอ่ะมันจะระยะมันจะสั้นลงกว่าเดิมนะครับทุกคนนั่นนี่คือผลเสียของการโดน nerf ฝากไว้ก่อนแต่มึงอ่ะมึงจะหนีไปไหนนางตัวดีเฮ้เมื่อกี้ปันต่อหน้าต่อตาฉันเลยเฮ้มึงจะหนีไปไหนนั่นแล้วยังมีจอยบังคับโอเปอเรเตอร์อยู่นะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ จะมีมีบอลจอยมาบล็อกไปโอเคโอเปอเรเตอร์มาบล็อกเขาไม่เห็นค่าเธอนะโอเคคำนับไปหนึ่งทีทิมไปก่อนอ่ะ อย่างน้อยฉันก็ได้แจ้งเตือนนะคะทุกคนนะคะอ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วจะหนีฉันไปไหนนี่ นี่ไงมึงปลา ก็เรียกว่าปลาหลอกปลาหลอกจะหนีฉันไปไหนขอหนึ่งที่ริบริโซก็ไปมึนมึนหัวจังหวะนี้ทิมหน้าโดนใจอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับทุกคน เรายังมีอินฟินิตเรวนาหลอกไปอีกหนึ่ง อี เอ แล้วก็มาเรียบร้อยกันนี้ข้างหน้านี่ไม้ไม้โอ้โหมาโอ้โหอ๋อไม้ยันพับไปแล้วนี่เออฉันพังไปแล้วนี่ไงมึง เฮ้ยบ้าบอจริงอ่ะปักไป แล้วเอ่อ First Officer อยู่ไหนว่าเอ่อขอหา prep นะทุกคน เงี้ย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 โอ้โหติ่งในตัดขึ้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้าวมาเจออีนี่บอ๋อจะปักปีเปอร์ฉันเห็นนะจ้านายจ้าโหนี่ถ้าเป็นเพจก่อนนะมึงโดนเธอเราช็อกไปแล้วเนี่ยใช้อย่างนี้เนี่ยอ่าโอเคพื้นที่จะหมดจัดไปโอ้โหโอ้โห ให้ตายสิ พื้นที่แจ้งเตือนมาทีเดียว <laughs> ฉันมัวแต่ไปปัดหน้าจอพื้นที่อยู่แล้วขอหวดหนึ่งตีไม่โดนก็ติ้มหนึ่งตีไม่โดนอ่ะตีไม้ไปก่อน มึงรอกูเดียวมึงรอกูเดียวเหยียดผมมึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนโดดกลับมาพันนี้ขอเธอเรื่องตีได้มันจะ First Officer จ้าจะเทรซี่อยู่ตรงนั้นเทรซี่ไม่ใช่ปัญหาของเราโอเคจับ First Officer ไปนั่งเก้าอี้เลยจ้าทุกคน อ่ะนั่งไปนะจ๊ะตรงนี้นั่งเงียบๆไปเลยนะ แล้วก็เอ่อปักปีเปอร์ก่อนอ่ะเทรซี่ลุกแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเอ่อ นางน่าจะคลานแล้วค่อยลุกนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ต้องใช้ infinite ใช้ Super Soul ไปก่อนนะฮะ มีคนไหมแถวนี้สวัสดีจ้า <coughs> มาขายร่มแล้ว เออ มีติ่งในตัดอ่านั่นไงมีเสียงแจ้งเตือนเกิดขึ้นนะจ๊ะตัวเอง จะหนีพี่ไปไหน ทองกวา นั่นไง Mechanic เทรซี่ทองกวา เธอจะหนีไปไหนเธอจะไม่เธอจะกล้ามไม่กล้ามเธอจะไม่กล้ามฉันไปเองนะโอเควิบริโซครับผมนะจังหวะนี้โดนแล้วก็โดนหน้ามึงทีเธอเรื่อยช็อกสวยๆไปนะครับทุกคนอ่ะเก็บ ซี อี สปอร์ตเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ nerf แล้วก็ทำอะไรฉันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวูฉางนะจ๊ะอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันในวันนี้ด้วยนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ผมด้วยนะครับผมนะ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ bye bye นะครับ